โอเค สวัสดีครับ วันนี้ ลีโอก็จะมาแชร์ เทคนิคง่ายๆนะครับกับ นักเรียน ที่สนใจ ที่ อยากมีอาชีพเสริมนะครับ เป็นอาชีพทำคิ้วนะครับ วันนี้ลีโอมา ในนามของ First Eyebrow Academy ด้วย แล้วก็ตัวลีโอเองนะครับทำงานอยู่ที่ B'Leo Cosmetic SMP and PMUA United Kingdom นะครับ ที่ประเทศอังกฤษนั่นเอง แต่วันนี้ลีโอจะเอาหลักสูตรง่ายๆนะครับ มาแชร์ให้กับน้องๆทุกคนนะครับ โดยเฉพาะช่างหน้าใหม่นะครับ ที่สนใจเทคนิคต่างๆ เพิ่มเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ First Eyebrow Academy นี้นะครับ วันนี้เรามีเทคนิค ดีๆนะครับ เป็นเทคนิค step แรกของการที่จะก้าวเข้าสู่ การเป็นช่างสักคิ้วอย่างมืออาชีพนะครับ ซึ่งวันนี้ลีโอจะ มาโชว์เทคนิค ที่หนึ่งของ First Eyebrow Academy. As you know, as you seen this look นะครับ ก็เหมือนกับที่ทุกคน เห็นแบบโลโก้ของสถาบันนะครับ นี่แหละเอาแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่ง หลักการนะครับของลุคที่หนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ 3-4 อย่างเลยก็คือ จะมี 2 ส่วน มีส่วนตรงหัวคิ้วแล้วก็หางคิ้วนะครับ ในส่วนของคือโครงสร้างเขาเรียกว่าในส่วนของการแบ่งคิ้วเมื่อได้กรอบคิ้วแล้ว ช่างใหม่ทุกคนจะต้องรู้หลักวิธีการแบ่งโครงสร้างหัวคิ้วและหางคิ้ว ต้องแบ่งให้ส่วนของหัวคิ้วเนี่ยน้อยกว่าหางคิ้ว นี่คือข้อที่ 1 นะครับ จากลีโอ เทคนิคต่างๆนี้ที่ลีโอแชร์กับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าแชร์กับน้องๆทุกคนที่เป็นช่างใหม่นะครับ อยากจะบอกว่า ตอนนี้นะครับคือทุกๆสถาบันมีหลากหลายเทคนิคกันออกมา แต่นี่จะเป็นหนึ่งเทคนิคที่ First Eyebrow Academy แห่งนี้เราสอนจริงนะครับ แล้ววันนี้ลีโอได้มีโอกาสมาเป็นตัวแทนในการ ขยายความรู้นี้ให้กับคนอื่นแบ่งปันโดยแท้จริงนะครับ ซึ่งเมื่อช่างใหม่เนี่ยจะต้องรู้ว่าหัวบริเวณของหัวคิ้วจะต้องน้อยกว่าสัดส่วนของหางคิ้ว นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองช่างใหม่ทุกคนจะต้อง เรียนรู้และจดจำว่าการทำคิ้วลายเส้นเนี่ยในส่วนของหัวเนี่ยมีเส้นหลักและเส้นแซมนะครับเส้นหลักก็คือเส้นเมนนั่นเองนะครับเส้นเมนจะมีจำนวนเส้นที่จำกัดนะครับแล้วก็เส้นหลักก็คือเส้นแซมนะครับก็จะเป็นเส้นที่ เหลื่อมล้ำถัดจากเส้นหลักนั่นเองก็คือเส้นระหว่างนั่นเองนะครับ วันนี้ ลีโอก็จะมา โชว์ให้ดูกันโอเคเริ่มกันได้เลยนะครับ ในส่วนของรูปโครงคิ้วจะหันหน้าไปทางด้านนี้นะครับในส่วนของ ซ้ายแต่ตัวลีโอจะวาดคิ้วทางด้านซ้ายนะครับวันนี้เราจะโชว์คิ้วทางด้านซ้ายเพราะว่าส่วนน้อยมากเลย อาจารย์ลีโอถนัดขวาแต่ว่าจะโชว์คิ้วด้านซ้ายนะครับ โอเค เราก็จะออกแบบ เราก็จะออกแบบ หวังว่าทุกคนคงจะเห็นชัดกันนะครับผม คือ ในส่วนแรกเลยคือเราจะต้องมากำหนดว่า ส่วนของหัวคิ้วเนี่ยอยู่ ช่วงไหน ของคิ้ว ช่วงที่ดีที่สุดเลยก็คือ สำหรับ subject ของลีโอนะครับ อย่างที่หนึ่งเลย ให้ยึดแนวขนคิ้วจริงเป็นหลักถ้าสมมติขนคิ้วจริงมีการแบ่งแบบว่าเขาเรียกแบ่งโครงสร้างคิ้วแบบจากหัวคิ้วเนี่ยสั้นเราต้องเอาแบบว่าช่วงนั้นเป็นการแบบว่ากำหนดกะเกณฑ์เอาไว้นะครับมีการจุดดอทประไว้อย่างนี้ได้ ก่อนที่จะวาดโครงสร้างลงลายเส้นนะครับก่อนที่จะลงลายเส้นเนี่ยแบบปรับเอาไว้ได้ซึ่งบริเวณนี้แหละจะเป็นช่วงที่แบบว่าขนคิ้วมันพลิ้วตกลงไป ซึ่งให้ยึดแนวนั้นเลยเป็นแนวสำคัญ ทีนี้ เราก็จะมาเริ่มเส้นหลักกันเลยนะครับเส้นหลักเนี่ยตามตำราของเรานะครับเราจะมีอยู่ที่ เป็นเลขคี่นะครับเรายึดเลขคี่ก็คือ7 9นะครับ7 9 11อะไรอย่างเงี้ยโอเค เราก็จะเริ่มเลยเส้นหลัก เส้นที่หนึ่งลากขึ้นไปก่อนนะครับอาจจะโค้งโค้งมนมนได้นะครับแต่ว่าอันนี้มันจะสุดแบบว่าขอบกระดาษละ เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า เส้นที่หก เส้นที่เจ็ด เส้นที่แปด และเส้นที่เก้า เราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับไม่รู้ว่าทางบ้านมองเห็นชัดกันหรือเปล่า ทีนี้ นี่คือเส้นหลักได้แล้ว ต่อไป เส้นรองเนี่ยมันจะง่ายมากเลยก็คือ you fulfill like in between fulfill in between อันเนี้ย subject แรกเนี่ยมันจะ easy หน่อยเนาะเราเน้นแบบความ easy เส้นแซมจำเอาไว้ว่าจะต้องมีความโค้งมนความโค้งความ slope ความอ่อนตัวอ่อนตัวไปในทิศทางไหนอ่อนตัวไปในทิศทางหางคิ้วถ้าฝั่งซ้ายก็อ่อนตัวไปทางนี้ถ้าฝั่งขวาก็ต้องอ่อนตัวโน้มตัวไปอีกด้านหนึ่งนะครับ opposite นะครับทีนี้ เราใส่เส้นแซมไปเลยเส้นแซมเนี่ย จำไว้อย่างหนึ่งว่า เส้นจะต้องไม่สั้นและก็ไม่ยาวมากแต่ห้ามแบบว่าเลยขอบคิ้วไปเยอะเกินไป คนที่ใช้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นเต้าเปี้ยนหรือ ตัวเครื่องนะครับ สามารถแบบว่าเราสามารถใช้ศิลปะในการตวัดความหวานออกไปได้แต่จะต้องไม่แบบว่าไม่เป็นอะไรที่ทำให้เสียโครงคิ้วเนาะโอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค อันนี้แหละเราก็ได้ เส้นแซมและหลักของมันคือง่ายๆแบบนี้เองนะครับต่อไป ตรง ในส่วนของปลายหางคิ้วก็จะเป็นเส้นเดี่ยวๆเส้นเดียวจากบนตัวคิ้วลงมานะครับ ในการเฉียงลงมาเนี่ยจำไว้เสมอว่าจะต้องขนาน resistant to resistant resistant to resistant meaning มันหมายถึงว่าให้ขนานคือความกว้างกับความแบบว่าความขนาดเนี่ยคือให้มันมาเป็นเส้นคู่ขนานกันตลอดจนจบคิ้วเลยนะครับอันนี้คือที่ B'Leo Cosmetic เนี่ยเรียวจะเน้นมากเลยให้นักเรียนนะครับรู้จัก ศัพท์ภาษาอังกฤษควบคู่ไปกับความหมายของไทย meaning แล้วมันจะทำให้ คุณแบบว่ามี get กับงานได้ขึ้นแล้วก็เป็นแบบว่า inter practice มากขึ้น inter practice มากหมายถึงว่าเราจะพูดถึงความเป็น globally ความ standard มากขึ้นซึ่งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วก็ความเป็น modern ความเป็นปัจจุบันนั่นคือหลักที่ ในส่วนตัวของ B'Leo นะเป็นหลักยึดเลยนะครับส่วนใครที่มีความเชื่อด้านอื่นๆศาสตร์ด้านอื่นๆสามารถเอานำเข้ามาสอดแทรก เป็นกลยุทธ์และวิธีในการใช้กับการทำคิ้วของทุกๆคนได้นะครับแต่นั่นก็ต่อเมื่อทุกคนมีความรู้ความสามารถแล้วก็ practice อย่างดีเยี่ยมแล้วนะครับถึงจะแนะนำว่าเอา สิ่งต่างๆที่มันแตกต่างออกไปเข้ามาประยุกต์และก็นำใช้ให้เป็นปัจจุบันทันการนะครับโอเคตรงหางคิ้วตรงนี้เราก็ ลากตรงๆเลยจากจุดบนสุด ลงมานะครับ เวลาลากลงมาจะรดกับ ฐานอีกด้านหนึ่งก็แนะนำว่าให้แบบ หนัก ไปเบานะครับหนักไปเบาหนักไปเบา เห็นไหมครับ แล้วก็ด้วยต้องจบด้วยเส้นจบด้วยนะครับ นี่คือลุคที่หนึ่งนะครับ ถ้ามาดูใกล้ๆจะเห็นว่ามันจะมีช่องว่างตรงนี้นิดหน่อยครับ ระหว่างส่วนที่1กับส่วนที่2จริงๆแล้วส่วนนี้ เดี๋ยวเราจะไป ทำความเข้าใจกันในอีก step หนึ่งนะครับแต่ตอนนี้คือเอาง่ายๆก่อนเมื่อมันมีช่องว่างอย่างนี้เราก็ใส่เส้นเข้าไปให้เต็มนะครับใส่เส้นเข้าไปให้เต็มแต่อย่าพยายามอย่าให้เส้นมันติดกันแล้วมันจะเป็นคิ้วลายเส้นที่หนึ่งถูกโจทย์ตอบโจทย์แล้วก็ ตรงตามมาตรฐานของมันนะครับแต่ถ้ามันเหลื่อนล้านแล้วมันชิดกันมันชนกันบ้างแต่ยังอยู่ในความสวยงามอยู่ก็ถือว่าได้นะครับ โอเคอันนี้เราใส่เส้น ตรงนี้ไปเลย แค่สองเส้น เห็นไหมครับเพื่อนๆว่า แค่นี้ลุคที่ หนึ่ง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นวิธีที่ไม่ยากทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็น โมเดลคิวที่สามารถใช้ได้จริงประยุกต์ได้จริงนะครับใช้ได้กับหลากหลาย รูปหน้าหลากหลาย เขาเรียกว่าหลากหลายทรงกรอบหน้าเลย แต่เราอาจจะมีการดัดแปลงโดยเพิ่มลดความโก่ง ความสูง ความใหญ่ ความสั้น ความหนาอะไรอย่างเงี้ย เอาตามใจชอบก็จะทำให้ทรงคิ้วนี้อยู่กับบนหน้าใครๆก็ได้บนโลกใบนี้นะครับ ถ้าคุณรู้หลักการ adaptation นะครับ การปรับแต่งทรงให้เหมาะสมกับใบหน้าของแต่ละท่านนะครับผม แล้วก็แต่ละศาสตร์ความเชื่อด้วย ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับ เพื่อนๆหรือช่างสักคิ้ว หน้าใหม่นะครับ หน้าใหม่ทุกท่านที่อยากจะ ฝึกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่เป็นเทคนิคดีๆ ที่วันนี้ลีโอได้มีโอกาสเอามาแชร์ให้กับทุกๆท่านแล้ว ก็หวังว่าทุกๆท่านจะชอบนะครับอ้อแล้วถ้าอยากให้ ลีโอทำคลิปวิดีโออื่นๆนะครับ ก็ ทักเข้ามาได้เลย บอกได้เลยว่าอยากจะได้เทคนิคอะไร บอกก่อนเลยว่าเทคนิคที่ประเทศอังกฤษมีดีมากกว่านั้นครับ มีดีมากมากกว่านั้นเลยลีโอสามารถเอาเทคนิค ประเทศอังกฤษเข้ามาร่วมด้วยได้นะครับ แต่ ก็หวังว่าทุกคนจะให้feedback กลับมาเนาะไงเดี๋ยวไปเจอกัน ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย